สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA REBEL ห้าร้อย Supreme ครับ รถคันนี้ครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาดูครับ สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากป้าลูกค้าให้ดูทุกคัน หน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวยไม่มีรอยครับ อันนี้แฮนด์แต่งนะครับจาก H ทู ซี นะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรก เป็นของเดิมครับ ไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนครับ ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ชุดสีถังเดิมครับ ฝาถังสวยไม่มีคราบสนิมนะครับ ตัวถังไม่มีรอยขีดข่วนอ่ะขอไปครับ นี่นี่มีครับมีครับนี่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 คือตำหนิ นะครับ เป็นตำหนิคันนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีบุกรักยิ้มครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ เป็นหนังเดิมนะครับ เป็นลาย diamond cut นะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูครับ ด้านหน้าครับมา คันนี้มาพร้อมกับโม่งด้านหน้าครับ เป็นของแต่งติดรถจากศูนย์สำหรับรุ่น Supreme นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับ ไม่มีรอยหิน คันนี้ครับ มาพร้อมกับนี่ฮะครอบโช้คด้านหน้าแต่งนะครับ ข้อกระบอกโช้คแต่งจาก H ทู ซี บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ สี่พัน กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับ ขอบล้อด้านหน้านะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มมาสไลด์ครับ แล้วก็คาลิปเปอร์เบรกเดิมครับ ไม่มีรอย คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งจาก H ทู ซี ครับ แล้วก็คอท่อด้านล่างสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับ คนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแต่ใดทั้งสิ้นแน่นอนครับ crash bar ด้านข้างแต่งจาก H ทู ซี ฝาวาล์วสวยครับ ไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องเดิมครับ ไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะนะครับ กาดแข้งแต่งนะครับ ฝั่งขวาครับจาก H ทู ซี นะครับ พักเท้าแต่ง H ทู ซี คันเบรกหลังครับ ไม่คด ไม่งอครับ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับเต็มๆครับติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าฝั่งซ้ายแต่งครับจาก เอช ทู ซี ไม่มีรอยนะครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกุญแจคันนี้ให้มาครบสองดอกครับแข้งอ่านี่ครับ crash bar ฝั่งซ้ายสวย ไม่มีรอยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละครับ คันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา Honda Rebel ห้าร้อย Supreme นะฮะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับเลขไมล์น้อยรถใช้มือเดียวนะครับที่สำคัญครับเรามีฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศแล้วก็ ฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบจะบอกว่าถ้าคุณมองหา Rebel สามร้อย ห้าร้อย พันร้อยมาที่นี่ครับ Thunderbike นนทบุรีครับเรามีให้เลือกจำนวนมากเอาที่สำคัญครับเรารถเราคัดสภาพสวยทุกคันแน่นอนถ้าคุณหาอยู่ต้องมาครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ